สวัสดีครับ หลังจากที่มีเซอร์ไพรส์ปล่อย iOS 16.7 RC มาแบบงงๆ กงๆ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา และที่ทำให้ปวดหัวยิ่งกว่านั่นคือ ผลการทดสอบแบตเตอรี่ที่ไหลเป็นน้ำเลยครับ จนต้องส่ง feedback แจ้ง Apple ไป ผลลัพธ์แบบนี้ไม่โอเคเลยครับ แล้วต้องมาลุ้นตัวเต็มกันในสัปดาห์นี้ ที่ตอนนี้ Apple ปล่อย iOS 16.7 ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้ว ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ไม่ผิดหวังเลยครับ รักเลย เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS 16.7 มีอะไรใหม่ ทำไมต้องรีบอัปเดต ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับ iOS 16.7 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 16.6.1 ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง ควรจะอัปเดตแค่ไหน เราไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 6 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 16.7 ตัวเต็มบน iPhone X ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงเล็กน้อย ในขณะที่ Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ความเร็วโดยรวมเพิ่มขึ้น แต่ก็ไม่ต่างจากเดิมมาก จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ เวอร์ชัน RC สูบแบตมากเลยครับ แต่เวอร์ชันเต็ม Apple แก้ไขได้สุดยอดอีกแล้ว ไปชมกันเลยครับสำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้ จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอภาพแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอ burn หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ 1 ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ 50% ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาที เผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS 16.7 ตัวเต็มกลับมาประหยัดแบตเตอรี่ได้สุดยอดอีกแล้วครับ โดยใช้ไป 0% หรือ 100% เต็มไม่ลดเลยครับ ดีกว่าเวอร์ชัน RC ที่ลดไปถึง 10% หรือ 90% ในขณะที่ iOS 16.6.1 ตัวเต็มใช้ไป 1% หรือ 99% หลังจากส่ง feedback แจ้งไป Apple ก็แก้ไขแล้ว โดนใจ love love เลยครับ การอัปเดตเป็น iOS 16.7 ตัวเต็มบน iPhone X ความเร็วโดยรวมเพิ่มขึ้น ส่วนแบตเตอรี่ดีสุดๆ ไม่ลดเลยครับ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ อัปเดตกันต่อได้เลย แบตเตอรี่ดีแบบนี้แถมยังช่วยปกป้องข้อมูลในเครื่องของเราให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นอีกด้วย ไม่อัปเดตไม่ได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ